สมมุติเด้อ
ทรงโมเดิร์นน้อยบ่
บ่ขึ้นไปเทิง
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ มาพบพ่อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องพบพ่อมื้อนี้ก็มาเตาถ่านคือเก่าพี่น้องเอ้ย พอดีมาซอยกันอ่าต่อกระตูบไปน้อยมื้อนี้พี่น้องเพราะว่าว่านนี่ก็ พากันมุงหลังคาแล้วก็แอมพาเนาะแล้วแหละพี่น้องแล้วก็สิต่อมาอีกสองเสาว่ะพอได้มีบอน นั่งกินข้าวหั่นแหละพี่น้องเพื่อความสะอาดของเพิ่นแล้วก็กับลูกเนาะโดย ซอยกันหลายคนพี่น้องว่านี่กะมื้อนี้กะมาทางไอ้เก่งแล้วก็ปลาแหลมไอ้พามีเพิ่นนั่นแหละเนาะ ทางไอ้น้อยเพิ่นก็ซอยกันขุดคุ้มพี่น้องเอ้ยเพิ่นซอยขุดคุ้มอยู่ลูกเพิ่นก็ฮู้ฮู้พี่น้องบ่ได้หายเลยเนาะ โดย ซอยกันเฮ็ดเวียก <laughs>
แน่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 
ตีนตกปองบ่ อืม โดย สิพากันเฮ็ดเวียกแหละพี่น้องทางไอ้เก่งเพิ่นอันตัดไม้วันนี้เนาะ ไอ้ทงเพิ่นไปตัดอันไม้วะนะ <laughs> สบายดี เพิ่นมาเผาถ่านพี่น้อง เพิ่นอันกองไม้อยู่ทางพุ่นแหละเนาะทางเตาถ่านมาบนพุ่นแหละ
เรื่อยเด้อ
โดย เอาจังใดก็มีแต่ว่าฝากติดตามช่อง YouTube ของไอ้เก่งเพิ่นให้เด้อพี่น้องเนาะหาก็ตั้งพี่น้องเอ้ยหาก็ลงคลิปได้คลิปเดียว โดยจังใดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปให้เพิ่นให้เด้อเนาะโดยจังใดก็ เดี๋ยวสิพากันไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ว่าพี่น้องเปิดภาพมากะ อยู่เตาถ่านเนาะควันตวดตวดอยู่พี่น้องเอ้ยเตาถ่านเอ้ยน้อยเพิ่นนี่ ว่าติโต เผาหาก็ได้สองมื้อเนาะหาก็ได้สองมื้อนี่แหละ จูดใหม่ว่านี่ก็บ่ใหม่ เออ ทางไอ้เก่งเพิ่นกำลังสิตัดไม้สังไฟพี่น้องเอ้ย
โดยสบายดีเด้อ
โดย เจ้าของซ่องเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยจังได้
ลืมแล้วบ่เนาะคือว่าแทกถึง
<laughs> จังได้ซื้อซ่องนั้นบอกเพิ่นดู
บ่าวเก่งบ้านนา
โดยบ่าวเก่งบ้านนาพี่น้องเอ้ยเป็นภาษาไทยบ่อนบ้านนานันยะว่างเนาะเห็นอยู่ดอกน้องราตรีไปแซ่อยู่เนาะ
แม่น
ก็มีแต่ว่าฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพิ่นแน่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกอันนี้ก็ได้นี่ สิมาตัดไม้สังไพรแล้วก็เพิ่นก็ทางนั้นก็คูดคุ้มอยู่เนาะ
คือว่าแทกแล้วนะคือว่า
ได้บ่
คือว่าแทกแล้วนะ
ภายในดอกเลื่อยเขาอยู่
ข้างบ่ได้มีหาในห้อง
อืม ทางนี้ก็ เลื่อยน้อยเพิ่นก็ ขุดกระตุกขุดขุดคุ้มพี่น้องเอ้ย ว้าว
เอาเดี๋ยวไปรีบมันกระจกตัวเอง
สบายดีเด้อน้อย
สบายดี
โดย
จกตัวเองค่ะ
เพิ่นแปลงดามเสียมพี่น้อง
สบายดีเด้
ป้าแหลมสบายด
อ
ี ว้าพี่น้องขึ้นเองเลยเด้อค่ะฮู้แหละบ่ได้หายเลย แม่เฮ็ดเวียกเพิ่นก็นั่งลิ้น
กินแล้วไม่หยอกงูเลย น้องมัม
<laughs> อันนี้สิเป็นแบบว่าทางเสาต่อออกอีกประมาณสองต้นพี่น้องแล้วก็
มัมก็จะอะไร
เอาเตียงมาใส่อีกอันหนึ่ง กับสังกะสีเนาะอันนี้ผ้ากระจาดที่ว่าเหลือหั่นแหละ
นั่งลิ้น นั่งลิ้นรถเดียวนะ
พอดีมีแนวแอม
รับมันไม่สาวแค่นี้ไม่สาว
พอดีอยู่พี่น้องไอ้กระตกกระตูดเพิ่นก็ได้
เออจะตกเด้อ คุณยับเข้าไปในถูกไหม ยับไปในดู ยับเข้าไปในคุณ
แทกไม้ก่อน ไม้ช่างไฟก็ เอามาแล้วก็พอดีมาโป้งไว้นี่เลยเนาะ แต่ก็พอได้ใส่เลือกเอาลำงามๆใหญ่ๆให้แหละพี่น้อง อืม
นั่น
ใช่บ่
แม็กนี่โคกดกดกันนะ โอ้ตรงนี้กด มันไปเลือกเอาในนอกเท่าไหร่
เฮามากองไว้แล้วก็ไฟดอกมีแต่ลำซื่อๆงามๆอยู่เลือกเอา เลือกเอาต้นโตงามๆให้แหละพอดีใส่
โอ้
ก็สิเอามาตัดเฮ็ดข้าว ก่อนเราสิบุงสังกะสีเราก็ต้องได้ตอกใส่ไม้ไผ่ก่อนพี่น้อง เบิ่ง อืม
เอาไม้มาห้องเลย
เอาไว้ตัดบ่
เอาไม้มาห้องตัวน้อยๆ
มาหามัมคอยบาดนี้
อืม
ยกหามัมเขาเดี๋ยวก่อน มัมมัมถึงแล้วมาลงไปลงไป ลงไปรุ่นมา
ตัดแบบนี้ เออต้องได้แทกก่อนบ่ ผ่าตัดไม้ซอยเบิ่งก่อน ต้องได้แทกก่อน
โอ้ ยจะเงินได้ดูเงินเลย เจ้ามนทาเห็นเงินเจ้า มันนะ
เออในถุงหนึ่งบ่
มนทาจะเห็นเงินเลย เงิน
อืม
อ้าวเงินละที
ตัวนี้ไม่เห็นไหมนั่นนะ
ละทีมาให้เด้อ
ไปขึ้นดิ
ละที
แล้ว
ละทีมาให้เด้อวันนี้ โอนมาเด้อ โอนมาเด้อแหละเด้อ โอนชาลตี ยืนกันนะตรงนี้นะ
มันเดี๋ยวมะ แล้วเงามันออกก่อนมันเถอะ เงามันก่อน
เบิ่งมาทำเป็นไง
อ่ะเอาเลย สองคนเลยนี่นี่
นี่
เอ้า
อืม
เดือด
ไปเด้อ
ไปเลยไม้บ้าทางปลาย มันถอกัน
เลยไปไหน
นี่ตัว
เออ
ให้มันถอกันกับตัวมันตัด ไม้มันลด
เฮ็ดถึงนี้เด้อ
ตัดลด มาตัดลด มา มาดิ มันได้เงาเอามา สามคน
ไปสอน
ที่สอน
เราเห็นน้ำเลย
เออพุ่นแหละอยู่คนทางมันพุ่นละมัน
แค่นี้ก็มี
มีเบิดนะที่
เออ
ทาง
ระวังมือตำบักหินนี่คือตำบักหินเครื่องมือก็ได้
มาเนื้อหอง สิ่ง สิ่ง ให้มันขึ้นเหมือน เออขึ้นไป สองแผล อืม
ตั้งเสาขึ้นแล้วพี่น้องสองเสาเนาะแล้วก็มาทางให้แน่นก่อน
อ่ะพอพ่อไปตัดก็ได้
ทางไอ้เก่งเพิ่นตั้งแล้วก็
ได้ละ
บาก เสียมตอกไม้ใส่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ถาสังกะสีมามุงเนาะ พอดี ต่อออกมาอีก สองต้น
มามันพุ่งมาข้างหน่อย จับถึงก่อนกัน จับต้องพุ่นนะจับต้องพุ่น
แล้วให้เราจับทำไม
จับจับเอออย่าตรงนั้นสิเบิ่งเด้อสิเบิ่งให้เด้อ
ตกหัว
ถือว่าแท้ๆแล้วล่ะตัว
หัวนางมุนท่า มุนท่าบ่เจ้าหูกระปูบ่ฮะ หูแต่เฮะ
ส่วนมัน
มันบ่ให้ห้องพี่นะ
กว้างนะสุดนะ
แบบนี้ดี ไว้จบข่าวไว้เครื่อง
เพราะว่าข้างหน้ามันคือมันห้อมกว่าทั้งทั้ง
มันจะช่องหูกระปูนั่น ช่องหักแต่ว่า
ได้เป็นแบบ
เฮ้ย มุนท่า ต้องยังแหละ
ตกนี่ มาของตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยได้ ตัวนี้เนี่ยแล้วมันโยรักเอาให้นะ อืมจะโยรักอืม ส่งนะ เอาเลย
เดี๋ยวดีเนาะ
หาหลอดซื้อเล็กก่อน
โอ้
<laughs> ตอกแล้วเลยเนาะ
พร้อม
เวียดปลอมซื้อเล็กซื้อโยม ยังสองดอก คนละสอง
ตอกใส่เน้นๆเลยบ่
เพราะว่าตัวนี้เช้านี้มันได้ลวดมา
เออ
ตกตรงนี้แหละ
ยังขางนั่นเนาะ
ตึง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 พนอกกันน่ะ
สามสอง
แอมฟ้านี่แอมตำหลังบ่
แม่
อืม ข้างนี้
นี่จะปูให้เนาะ
เอ็นเอ็นเอ็น ต้องเล่นจักเลย อยู่ป่า
ตอกทางในเนาะบัดนี้ มีแต่สังกะสีมามุงพี่น้องเอ้ยแล้วก็เอาเตียงมาใส่อีกอันหนึ่งพอดีเลย
เห็นมันโยกเข้ามา มาของทำนี่แหละมันโยกเข้ามาเลยนะ มันมึงกะมันก่อน ใส่แปลตัวน้อยอยู่นี่หลังคาไปเสียบซอด นี่เลย แล้วก็เสียบเข้ามา ทำนี้ มันสูงมาเด้อ
ทรงโมเดิร์นน้อยบ่ งามในทางในกะเพราะว่าผ้ากระจาดใหม่มันเลยเฮ็ดให้ สวยงาม
เป็นนางมุนทาทรงหมดเด้อ
ทางในกะมีแต่ไม้สังไฟพี่น้องเอ้ยงาม
แต่มุนทาหน่อยทรงหมดเด้อ
แน่นหนาอยู่
ตัดลวดมันนะตัดได้ลวด
เด้
ตัดไว้มันไอ้เลือดทุบทุบทุบใส่เนี่ย
เด้เลย
อืมพอดีเลย ไปซื้อต่อไปกับผ่าน
ไล่ไก่ไปแล้ว พอนไปแล้ว ไก่ง่วงโลเซนสาว
แพงได้กัน
เล่น
น้ำเลี้ยงได้
มันเลี้ยงได้
ว่าไก่ธรรมดา
ทำร้าย
ตอก คือไว้ก่อนพี่น้องไอ้ตอกไม้แป้อิหยังไว้เราจั่งได้มุงง่าย ถ้าสังกะสีเนาะตอนนี้ไปสั่งเพิ่นอยู่พี่น้องทางอ้ายพามีไปสั่ง
อย่าได้ไหม ทดสอบนี่
<laughs> มันคงแฮงเนาะ
ทดสอบมาผ่านง่าย
มันจั่งไวเนาะ ไม้ก็ยังเหลืออยู่แต่ว่านี่แหละอันนี้ก็ยังใหม่ๆเลย มุงซอยกันหลายคนพี่น้องไอ้วานนี่ก็ได้แอ้มอิหยังแล้วเรียบร้อย ทางเฮือนเอื้อยน้อยเพิ่นก็ได้พอได้ให้ลูกเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเด็กน้อยถึกลมถึกหยังซุมื้อนี้โอ้เฮ็ดเป็นหวัดเป็นไข้อิหยังหลายก็ เฮ็ดให้เพิ่นพอได้อยู่อาศัยนี่แหละ เพิ่นก็หาก็เริ่มเผาถ่านเนาะหาก็มาอยู่ยังบ่ได้รู้จักหยังแล้วก็ยังบ่ทันเป็นหยัง ก็คอยฝึกฝนไปหั้นแหละพี่น้อง งามเนาะนี่พอดีอยู่สองคนแม่ลูก เครื่องของแหน่พี่น้องเอ้ย เตาถ่านเพิ่นก็ควันอยู่ กำลังเผาได้สองมื้อ <laughs> คอยเบิ่งไปว่าสิเป็นแนวใด คือสิไหม้อยู่ดอกเนาะแม่เฒ่าก็เบิ่งนำอยู่เพราะว่าเพิ่นก็เผาก่อนหั้นนะ ป้าบนก็มาส่องมาหยังนำอยู่
ว่าหมัดสองทางมัดไว้แล้วก็ มันอยู่แล้วอย่างมัดเต็มให้มันเห็นนะ
อืม
เอาไว้ เออเตรียมไว้สองวันตาแล้วอะไรรถ มันที่ทางตา
เรื่องอะไรกันเลยบ่
ฮะ เหนื่อยกัน รุ่นน้อยใส่พวกนี้มันรัก ใส่แล้วเลยแล้ว
ตอกไม้สังไพ
แม่นคือบ่ได้ตอกเนาะ
ใส่คือก่อนพี่น้องเอ้ยใส่แปรมันไว้ ถ้าสังกะสีมาตอนนี้ก็เพื่อเพื่อมากก็คือสิตอกแล้วเลยแหละเนาะ
เอาผ่ามันก็สีก่อน
เพื่อเพิ่นมาส่ง
ทางบ่สูง
อืมแล้วก็เอื้อ เดี๋ยว โตแล้วโตแล้วเด้
ได้แล้ว
อ๋อ เพื่อเพื่อ
ใส่ไม้สังไพเนาะ เอาเตียงเข้ามาพี่น้องก็พอดีแล้วบัดนี้ กับแอมขาตัวนี้
อืมตำหัวบ่เจ้า
<laughs>
บ่ขึ้นไปเทิงขึ้น
มันจะนอนบอก มาในห้อยอีก
อย่าให้ขึ้นนะให้บ่อยากขึ้นนี่เนาะ
ขึ้นจะคาบเลยเนาะ
ได้บ่
ขึ้นได้
ระวังมันหักเด้
บ่เฮาเอาประกันให้
<laughs> รับประกันเลยบ่
ฮั่นขึ้นยังไม่ติงซ้ำหั่น
<laughs>
บ่เพื่อนซ้ำ
แม่นเนาะ
ฮะ บ่เพื่อนซ้ำ
มุนทานอนบ่มุนทา
นอนแล้วทางน่ะ
ข้างบ่นอนบ่
ข้างบนนอนให้ลูกเลย
ข้างบ่ เอออ้าจังไหนก็ได้นอนตูบเลย เห็นว่าอยู่ในตูบ
น่ะ
เรียบร้อยบัดนี้
ตัวนี้ก็ได้
แน่นเป็นแน่น
เชิงมาตัวนี้
มันเนี่ยมันเนี่ย จะเอาพอดีเป๊ะๆเลยนะ เอาละสีตัวนี้ใส่ลงหน่อย
สิลองใส่สังกะสีเบิ่งพี่น้องเนาะ
เรื่องมันจะขึ้นโอนไปไป
อันนี้มุ่งแน่ลองมึงก่อนที่สุด
ลองเบิ่งแต่ยังบ่ทันมุงเนาะเพราะว่าตอกมาอันใหม่ใส่ยังบ่แล้ว ทดลองไว้
แล้วก็สียาวลองบุกก่อน
เงาอันนี้นะแล้วก็สีแล้วไว้นั่นค่ะ
มาเฮ็ดกระตูบซอยน้อยเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาให้เก่งเพิ่นลงมือเฮ็ดซอยกันเนาะ
ตัวลองตัวนี้
น้อยก็เพิ่นก็ได้นอนแหละพี่น้องเอาเตียงมาอีก
อ๋อพอดีเลย
ก็ถือว่าแล้วเนาะถ้าเราบ่ต่อออกมาก็สิบ่มีบ่อนนั่งกินข้าวนั่ง
ตัวนี้ก็บอกว่า
ทำนี้ล่ะ
ลิ้นหั้นน่ะ พอได้มีบ่อนมัดอูลูกเพิ่น
ค่ะแต่สังกะสีสั่นมาใส่บ่
เอาพี่น้องจังใดก็คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเลยเด้อพี่น้องเด้อถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยคลิปนี้ลาไปแล้วเด้อขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี